Not your grandpa's rifle anymore. Henry's back with something more. Big Boy X for modern days. OS spirit in new ways. Modern Cowboys Henry X.
ในการเลือกปืนไรเฟิลสักกระบอกสิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือความเหมาะสมในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดกระสุน ความแม่นยำ ระบบการทำงาน ความคล่องตัว และที่สำคัญคือความปลอดภัยในการใช้งานครับ หลายคนอาจจะคิดว่าปืนคานเหวี่ยงเป็นของเก่าใช้งานยาก ยิงช้า และไม่เหมาะกับยุคสมัยนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ แม้ว่าปืนยาวไรเฟิลคานเหวี่ยงจะสร้างขึ้นมานานแล้ว แต่ว่าด้วยคุณสมบัติที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งการป้องกันตัวล่าสัตว์หรือว่ายิงเกมกีฬานะครับ และระบบคานเหวี่ยงของปืนก็ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องกระสุนด้าน เพราะว่าสามารถคัดกระสุนออกได้ด้วยตัวผู้ใช้เองครับ จุดเด่นที่น่าสนใจอีกประการก็คือสามารถใช้ได้ทั้งกระสุน.357 magnum และ.38 Special นะครับ มีความแม่นยำสูงกว่าปืนสั้นด้วยความยาวลำกล้อง 17.25 นิ้ว แต่ก็ยังคงความคล่องตัวด้วยการออกแบบที่กระทัดรัดตามสไตล์ปืนคานเหวี่ยงนะครับทำให้ปืนยาวระบบคานเหวี่ยงก็ยังคงเป็นปืนที่ได้รับความสนใจตลอดมาจนถึงปัจจุบันครับ Henry Big Boy X Model ขนาด.357 magnum นะครับเป็นการนำเอาปืนยาวคานเหวี่ยงที่มีรูปทรงคลาสสิกดั้งเดิมมาปรับปรุงให้มีฟีเจอร์สมัยใหม่มากขึ้น เพื่อรองรับการใช้งานยุคใหม่ครับ ตัวปืนลำกล้องยาว 17.25 นิ้วนะครับจุกระสุนได้ 7 นัด น้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ 3,350 กรัม ปืนสามารถใช้ได้ทั้งกระสุนขนาด.357 magnum และ.38 Special นะครับทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกใช้กระสุนได้ทั้ง 2 แบบ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่กระสุน.357 magnum หายากและมีราคาแพง ก็สามารถหากระสุน.38 Special ที่หาง่ายและมีราคาถูกกว่ามาใช้ในการฝึกซ้อมได้ครับ ดีไซน์การออกแบบของปืนคานเหวี่ยงจะเน้นออกแบบให้ตัวปืนมีความแบนตลอดทั้งกระบอกโดยเฉพาะกระโหลกปืนนะครับ เพราะว่าการพกพาปืนคานเหวี่ยงของคาวบอยในสมัยนั้นต้องเสียบปืนไว้ในซองข้างอานม้า ซึ่งต้องมีความกระทัดรัดคล่องตัวและหยิบใช้งานได้สะดวกครับ กระโหลกปืนจะทำจากเหล็กทั้งกระบอกนะครับ ด้านบนเจาะรูสำหรับรองรับการติดตั้งรางปืนเพื่อติดกล้องช่วยเล็งครับ ในส่วนของพานท้ายปืนทำจากพลาสติก synthetic สีดำซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าไม้ครับ และบริเวณด้านท้ายมีแผ่นยางรองกันกระแทกช่วยรับแรง recoil ด้วยนะครับ ส่วน handguard ด้านหน้าก็เป็นพลาสติกเช่นกันครับ มีการออกแบบทรงให้มีความโค้งมนเข้ากับสรีระมือของผู้ใช้ และมี checker กันลื่นเพื่อให้จับใช้งานได้ถนัดครับ ด้านหน้าของ handguard จะมีราง Picatinny สำหรับติดตั้งไฟฉายหรือเลเซอร์นะครับ และมาพร้อมร่อง M-LOK ทั้งสองข้างเพื่อติดอุปกรณ์เสริมครับ รวมถึงบริเวณคอด้ามก็มี checker กันลื่นเช่นกันนะครับ และมีห่วงคานเหวี่ยงที่ออกแบบให้มีรูปทรงกลมและกว้าง รองรับผู้ใช้งานที่สวมถุงมือด้วยครับ ลำกล้องยาว 17.25 นิ้ว twist 1:16 ปลายลำกล้องทำเกลียวมีจุกครอบนะครับ เกลียวปลายลำกล้อง 5/8 คูณ 24 สำหรับติดตั้งอุปกรณ์ครับ ชุดศูนย์ที่ให้มาจะฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกแบบปืนสมัยใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหน้าไฟเบอร์สีเขียว ส่วนด้านหลังเส้นไฟเบอร์สีแดงสด ช่วยให้จัดศูนย์ใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ รวมถึงขนาดของปืนลำกล้อง 17.25 นิ้วนี้ที่มีความยาวรวมกันแล้วจะเป็น 15.25 นิ้วทำให้ปืนกระบอกนี้ใช้งานได้คล่องตัวดีมากครับ ระบบกลไกของปืนคานเหวี่ยงนี้จะเป็นระบบ Single Action ทำงานด้วยนกสับและมี Transfer Bar เป็นระบบ Safety ครับ การทำงานของปืนระบบคานเหวี่ยงคือ เมื่อดึงคานเหวี่ยงกลไกจะดึงลูกเลื่อนถอยหลังและดันนกสับให้อยู่ในจังหวะง้างพร้อมยิง และเมื่อดันคานเหวี่ยงกลับเข้าที่ก็จะอยู่ในจังหวะพร้อมยิงครับสำหรับในกรณีที่คานเหวี่ยงเข้าไม่สุดจังหวะจะไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะครับเนื่องจากมีระบบ safety ด้านหลังไกนี้จะเป็นตัวล็อกไกไม่ให้เหนี่ยวไกได้ครับและทำงานร่วมกับตัวขัดกลอนด้านหน้าทำให้มั่นใจได้ 100%ว่าจะไม่สามารถเหนี่ยวไกในจังหวะที่คานยังไม่ปิดสนิทได้เลยครับซึ่งทำให้สามารถยิงและคัดปลอกกระสุนออกได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยครับไกของ Big Boy X นะครับหน้าไกโค้งเรียบไกซิงเกิลล้วนเป็นไกจังหวะเดียวแบบ Single Stage ครับและทางโรงงานทำไกออกมาได้ค่อนข้างดีครับหลุดคมและเบากำลังพอเหมาะชั่งน้ำหนักไกได้ 4.8 ปอนด์นะครับ Big Boy X จะมีหลอดบรรจุกระสุนอยู่ใต้ลำกล้องครับการบรรจุคือหมุนปลดล็อกตรงนี้นะครับและบรรจุกระสุนเข้าไปทางช่องทางนี้ครับและเมื่อบรรจุเสร็จก็ปิดล็อกพร้อมใช้งานครับซึ่งหากต้องการบรรจุกระสุนเพิ่มเติมระหว่างการใช้งานให้สังเกตด้านขวาของกระโหลกนะครับจะมีช่องสำหรับบรรจุกระสุนซึ่งสามารถบรรจุกระสุนคนละชนิดสำหรับใช้ในกรณีพิเศษได้ครับอย่างเช่นในหลอดมีกระสุน 357 อยู่แต่ว่าอยากจะใช้กระสุน 38 Special เพื่อยิงก็สามารถโหลดเข้าไปได้โดยไม่ต้องเอากระสุนออกทั้งหมดครับในการยิงทดสอบครับมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือกระสุนแบบหัวตัดหรือว่า wad cutter มีโอกาสติดขัดได้เนื่องจากรูปทรงของหัวกระสุนครับส่วนกระสุนหัวมนไม่พบปัญหาทั้ง 357 และ 38 Special ครับตัวปืนมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับช่วยให้ยิงปืนได้อย่างนุ่มนวลและคุมแรง recoil ของปืนได้ดีครับสำหรับกระสุน.38 Special มีความแม่นยำดี recoil น้อยคุมปืนง่ายครับส่วนกระสุน.357 magnum ที่ให้พลังงานสูงถึง 843 ฟุตปอนด์จะมีแรง recoil ที่มากกว่าแต่ว่ายังสามารถคุมปืนได้สบายครับ ระบบคานเหวี่ยงทำงานได้อย่างลื่นไหลนะครับยิงซ้ำได้รวดเร็วโดยไม่ต้องละสายตาออกจากการจัดศูนย์แค่ต้องระวังนิ้วโดนหนีบระหว่างไกกับโปร่งไกในจังหวะรีบๆเท่านั้นเองครับโดยรวมแล้ว Henry Big Boy X ให้ความรู้สึกที่ดีในการใช้งานและผสมผสานฟีเจอร์ของปืนสมัยใหม่เข้าไปในปืนทรงคลาสสิกแบบไรเฟิลคานเหวี่ยงถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานอเนกประสงค์ครับขอขอบคุณปืนเอราวัณผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์บริษัทบูเลตมาสเตอร์สนามยิงปืนภูมิไพลินและสนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติและอ่านบททดสอบ Henry Big Boy X .357 Magnum อย่างละเอียดโดยดร.พนิสวนชำนาญเวชได้ในนิตยสารอาวุธปืนฉบับ 598 สิงหาคม 67 และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับและอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ